Welcome to SCE Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะก็ต้องขอยินดีต้อนรับค่ะอาจารย์นันทพัฒน์โตพันธ์นะคะอาจารย์กิ๊กค่ะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมทุกท่านกับสาระดีๆ บวกไลฟ์สไตล์ที่จะนำเอาความรู้วิทยาศาสตร์เนี่ยมาสอดแทรกในสิ่งที่เราพบเห็นประจำวันวันนี้กับ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็ต้องเผชิญกับฟ้าฝนในช่วงเวลาก่อนออกมาทำงานแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราเลิกงานนะคะก็จะพบว่าฝนจะตกเป็นประจำเลย
ก็เจอกันบ่อยเนาะ
ค่ะ
เจอกันเวลาเดิม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้า พูดถึงหน้าฝน หรือว่าฤดูฝนเนี่ยค่ะน้องกิ๊กคิดถึงอะไรบ้างคะ
สำหรับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่ต่างจังหวัดมาก่อนเงี้ยถ้านึกถึงหน้าฝนก็คงนึกถึงแบบ นาข้าวอะไรอย่างงี้เปล่าเขียวเขียวอะไรเขียวเขียวดิ้นกลิ่นฝนต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
สีเขียวๆ ต้นไม มีหมอกหลังฝนตก
เออใช่ดูธรรมชาติดูเขียวเขียวภูเขา
มีรุ้ง
อะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่ใช่ภาพน้ำท่วมเหมือนที่อยู่ในกรุงเทพนี่หรอกเนาะ
ค่ะหรือว่าอาจจะแบบได้กาแฟอุ่นๆร้อนๆสักแก้วหนึ่งแล้วก็หอมกรุ่นกลิ่นกาแฟแบบนี้ใช่ไหมคะกับกลิ่นของธรรมชาติ
อ่ะก็เป็นไปได้ ใช่
เนาะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกลิ่นนะคะซึ่งกลิ่นนะคะมันก็มีหลากหลายแบบนะบางคนอาจจะชอบแบบ ชอบให้ห้องหอมๆชอบให้บ้านหอมชอบให้ตัวหอมๆ
อืม
นะคะหรือว่าชอบกลิ่นอาหารพวกนี้นะคะมันมีผลกับอารมณ์เราเหมือนกันเนาะเหมือนเราเคยพูดคุยกันในเรื่องของกลิ่นไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะคะใน
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่เราเคยออกอากาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะซึ่งกลิ่นเนี่ยมันก็จะมีผลเหมือนกันแล้วกลิ่นบางอย่างเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเฉพาะนะคะว่าถ้าเราได้กลิ่นแบบนี้แหละ เราก็จะรู้เลยทันทีว่ากลิ่นเนี้ยคือกลิ่นอะไร
ใช
นะคะซึ่ง่ ไม่มีกลิ่นอื่นแบบเหมือนนะคะหรือว่ามาแทนได้นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีการสังเคราะห์นะคะกลิ่นต่างๆขึ้นมานะคะเพื่อ ตอบสนองความต้องการของบุคคลบางกลุ่มนะคะเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะกลิ่นจากธรรมชาติแบบนี้ค่ะก็เริ่มสังเคราะห์ขึ้นมาได้แล้วเหมือนกันนะคะอาจจะมีแบบกลิ่นแปลกๆขึ้นมาแต่ว่าก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มนะคะค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของกลิ่น ไอดินนะคะเมื่อยามฝนตกนะคะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าถ้าอย่างเราอยู่ในกรุงเทพแบบนี้นะคะเราอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่เนาะเพราะมันเป็นคอนกรีต
ใช่ ซึ่งก็จะอาจจะที่เราได้กลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นท่อ
ค่ะ ค่ะทีนี้เมื่อฤดูฝนมาเยือนนะคะบรรยากาศของฝนตกหรือว่าหลังฝนตกนั้นน่ะ ก็คือเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงนึกถึงบรรยากาศของความสดชื่นแล้วก็กลิ่นที่คุ้นเคยนะคะอย่างกลิ่นไอดินนะคะที่ออกมาจากผิวดินนะคะที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สดชื่นนะคะ
อ่าใช่
ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่ากลิ่นไอดินเนี่ยค่ะมันคือกลิ่นอะไรนะคะซึ่งในเพจวิตามินดีนะคะของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะที่เราได้เผยแพร่กันออกไปก่อนหน้านี้นะคะวันนี้เราก็เลยหยิบยกขึ้นมานะคะเพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะคะซึ่งกลิ่นไอดินนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ฝนตกนั้นทางวิทยาศาสตร์นะคะเราจะเรียกว่า เพทริเคอร์นะคะซึ่งกลิ่นนี้นะคะไม่ได้เกิดจากดินกับน้ำฝน
อืม
นะคะไม่ใช่ว่าพอฝนตกมาแล้วกระทบกับดินแล้วเราได้กลิ่นดินแบบนั้นมันไม่ใช่กลิ่นที่เกิดจาก
อ๋อมันไม่ใช่กลิ่นของดิน
ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าเกิดจากจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Streptomyces นะคะซึ่งผลิตสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Geosmin นะคะจุลินทรีย์ชนิดนี้นะคะก็จะจัดอยู่ในกลุ่มของ Actinomyces นะคะอันนี้ก็ เป็นศัพท์วิทยาศาสตร์นะคะ <laughs> ทางนั้นเลยนะคะเพราะมันเป็นชื่อเฉพาะนะคะซึ่งเป็นแบคทีเรียนะคะที่พบมากในดินค่ะก็จะมีลักษณะรูปร่างเป็นเส้นใยนะคะโดยเส้นใยก็จะมีทั้งส่วนที่ เจริญไปในแหล่งอาหารแล้วก็ชูขึ้นไปในอากาศนะคะสืบพันธุ์โดยการใช้สปอร์ นะคะ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ในระบบนิเวศนะคะจะทำหน้าที่เป็นผู้ย่อยสลายพวกซากพืชซากสัตว์นะคะเพื่อเป็นแร่ธาตุหมุนเวียนให้กับพืชแล้วก็สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่อาศัยอยู่ในดิน
อืม
นะคะแล้วก็เมื่อแบคทีเรียชนิดนี้นะคะตายลงก็จะสร้างสารจีโอสมินนี้นะคะขึ้นมาในขณะฝนตก นะคะแล้วก็พอฝนตกลงมากระทบกับพื้นดินนะคะก็จะเกิดการฟุ้งกระจายของสปอร์นะคะของแบคทีเรียแล้วก็ลอยขึ้นไปในอากาศ
อืม
นะคะ พร้อมกับโมเลกุลของ จีโฮสมินนี้นะคะจึงทำให้เราเนี่ยสามารถสัมผัสกลิ่นนี้ได้นะคะแล้วก็เขาบอกว่านอกจากแบคทีเรียชนิดนี้แล้วนะคะสารจีโอสมินนี้นะคะยังพบในพืชบางชนิดนะคะที่จะผลิตออกมาในขณะที่ดินไม่มีน้ำนะคะหรือว่าแห้งแล้งค่ะเพื่อชะลอการงอกของเมล็ดพืชนะคะซึ่งเมื่อฝนตก
อืม
ก็จะไปผสมนะคะพร้อมๆกับสารจีโอสมินนี้นะคะที่แบคทีเรียสร้างนั่นเอง
อ๋อ
นะคะ ค่ะเพราะว่า โดยทั่วๆไปก็เชื่อว่าแล้วก็โดยส่วนตัวเองนะคะก็ไม่เคยทราบมาก่อนนะคะว่ากลิ่นดินที่เราได้กลิ่นนี้นะคะมันเกิดจาก
ค่ะ
แบคทีเรีย นะคะ
ใช่
ก็คือเข้าใจว่ามันคือกลิ่นดินมาโดยตลอด นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็อันนี้ก็จะได้ความรู้กันไปนะคะแล้วก็ พอฝนตกไปแล้วแบบนี้นะคะหลังฝนตกนะคะทำไมเราจึงเห็นแมลงแล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะออกมาจากดินมากมายเลยเคยสังเกตไหมคะ
ก็ คิดว่ามันก็คือแบบน้ำท่วมหรือเปล่า
ก็จะมีแมลง ค่ะก็จะมีพวกสัตว์เล็กๆเนี่ยค่ะออกมานะคะก็อาจจะเกิดจากการที่
ใช่
มีพวกแบคทีเรียไปย่อยสลายนะคะพวกซากพืชซากสัตว์อะไรก็อาจจะทำให้เกิดมีสิ่งมีชีวิตนะคะขึ้นมานะคะทีนี้กลิ่นไอดินนะคะมีประโยชน์อย่างไรต่อธรรมชาติน้องกิ๊กทราบไหมคะ
อืม โห กลิ่นไอดินที่เราได้กลิ่นเนี่ยเหรอคะก็น่าจะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของการผสมเขาเรียกอะไรนะ ช่วยให้สัตว์อย่างเช่นพวก เมล็ดพวกไม่ใช่สัตว์เมล็ดสัตว์เล็กๆที่พี่หยุ่นบอกว่าออกมาข้างนอกเนี่ยมาช่วยกินซากแบคทีเรียอะไรอย่างนี้เปล่าช่วยผสมอะไรสักอย่างหรือเปล่าเดานะ
ค่ะ อืม ค่ะก็คือ กลิ่นของ ไอกลิ่นเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นของไอดินนี้นะคะที่ เราสัมผัสนะคะ ก็คือไม่ใช่แค่เรานะคะที่จะสัมผัสได้นะคะนอกจากมนุษย์แล้วกลิ่นนี้นะคะในธรรมชาติก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดนะคะที่มีความไวต่อกลิ่นนี้เช่นกันนะคะนั่นก็คือสัตว์จำพวกขาปล้องนะคะพวกมดพวกตะขาบกิ้งกือนะคะก็จะออกมากินซากแบคทีเรียชนิดนี้นะคะที่ตายแล้วนะคะแล้วก็ทำให้สปอร์ติดไปกับขาของสัตว์นะคะเมื่อสัตว์เหล่านี้ไปยังที่ต่างๆนะคะสปอร์ของแบคทีเรียก็จะกระจายไปที่แหล่งอื่นด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการแพร่พันธุ์
อืม อืม อืม
ของแบคทีเรียชนิดนี้
อ๋อก็คือสร้างให้เพื่อให้สัตว์เนี่ยมาพาเขาไปนั่นเอง
นะคะ ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเวลาฝนตกอย่างที่เราบอกไปว่าฝนตกมากระทบกับพื้นดินใช่ไหมคะสปอร์ก็ฟุ้งกระจายไปใช่ไหมคะแล้วก็จะมีสัตว์ตัวเล็กๆนะคะออกมานะคะค่ะดังนั้นนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
กลิ่นไอดินที่เราได้สัมผัสนี้นะคะก็ไม่ใช่ กลิ่นของกลิ่นไอธรรมดาธรรมดานะคะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นไอที่ เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตนะคะของแบคทีเรียแล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆด้วยนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้นะคะที่เรา ได้เกริ่นกันไปว่ามันมีเรื่องของกลิ่น ที่เกิดจากการสังเคราะห์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วกลิ่นของไอดินนี้นะคะมันมีการสังเคราะห์ขึ้นไหมคะ
อ่ะพูดถึงเรื่องกลิ่นก่อนหน้านี้พี่หยุ่นก็พูดถึงเรื่องน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการนำกลิ่นต่างๆในธรรมชาติเนี่ย มาทำเป็นน้ำหอมเนาะจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของน้ำหอมมันก็คือจากการที่มนุษย์เราเนี่ยสังเกตว่าดอกไม้เนี่ยมันมีกลิ่นหอม ก็ทำมาทำเป็นเครื่องหอมนั่นเองเนาะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่หยุ่นคงรู้จักเรื่องของ อาจจะรู้จักเรื่องถุงหอม
ค่ะ
ถุงหอมนี่ก็คนไทยส่วนมากจะเป็นคนไทยทำเนาะ ที่เอา
ดอกไม้แห้ง
ดอกไม้แห้งหรือว่าดอกไม้มีกลิ่นหรือว่าสมุนไพรมีกลิ่นเนี่ยไปตากแห้งแล้วก็นำมาใส่ถุงแล้วก็เย็บให้กลายเป็นถุงสวยงาม
เป็นถุงตะข่ายใช่ไหมคะค่ะ
แล้วก็พกเป็นถุงตะข่ายแล้วก็พกหรือว่าแขวนตามที่ต่างๆเนี่ยวัฒนธรรมนี้ก็มีเหมือนกันในต่างประเทศ ก็คือเรื่องของการมีถุงหอมเหมือนกัน แล้วก็มีวัฒนธรรมการที่ผู้หญิงเนี่ยถือถุงหอมเพื่อที่จะให้ตัวหอม ก็คือกลบกลิ่น
อืม ก่อนที่จะมีน้ำหอมแบบนี้เหรอคะ
นั่นแหละ ใช่ค่ะก็มีถุงหอมมีการพกถุงหอมเลยนะ
อืม
เป็นวัฒนธรรมก็แสดงว่าจริงๆแล้วมนุษย์เองก็ มีการสังเกตว่ามันมีความหอมแล้วก็มีการสังเกตแล้วก็นำมาเป็นจุดเริ่มต้นของการทำเครื่องหอมในรูปแบบต่างๆอย่างสมัยก่อนของไทยสมัยก่อนหลายคนอาจจะ
อืมค่ะ
คุ้นเคยก็ได้ว่า ดูละครพีเรียดก็คือละครยุคต่างๆแล้วแบบเห็นนางเอกเอา ดอกไม้มาทัดหู เอาจำปีมาเขาเรียกอะไรนะคะเขาเรียกว่าเขาเรียกพันเหรอพันใส่เส้นผมเคยเห็นเนาะพวกยุคหนึ่งที่ใส่เกาะกระโจมอกแล้วมีดอกจำปี
ใช่ค่ะ ปลายผม
มาทัดที่หูหรือว่ามาพันที่ผม
ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความสวยงามหรอก จริงๆส่วนหนึ่งเอาจริงๆมันก็เริ่มมาจากความหอมด้วยเขาบอกว่าก็คือให้เนี่ยให้ผมหอมหรือว่าให้มีกลิ่นหอมอยู่ใกล้ๆ
ค่ะ
ก็เราสมัยนั้นมันยังไม่มีการเขาเรียกว่ายังไม่มีนวัตกรรมการสกัดเอากลิ่นหอมจากดอกไม้ก็จึงมีการเริ่มต้นในการนำดอกไม้มาใกล้เราซะก่อน ให้มีกลิ่นแล้วก็มีเรื่องของถุงหอมแล้วก็มีการอบน้ำปรุงพัฒนามาเรื่อยใช่ไหมคะก็เราก็มีน้ำปรุงแล้วก็กลายมาเป็นน้ำหอม
ค่ะ
ทีนี้มันคือ
อืมพอวิวัฒนาการและเทคโนโลยีอะไรเข้ามา
ใช่ก็คือนวัตกรรมใช่นวัตกรรมวิธีการสกัดเนี่ยมันก็มีหลายแบบและแน่นอนเลยว่า
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยที่เราเห็นกันวัฒนธรรมน้ำหอมเนี่ยเราจะได้ยินกันว่ามาจากประเทศฝรั่งเศสเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจะ พัฒนาการมาจากการสกัดเอาตัว oil หรือว่าน้ำมันหอมระเหยของดอกไม้เนี่ย
จากพืช
แยกชั้นออกมาส่วนมากก็คือถ้าน้ำหอมก็คือดอกไม้เนาะ
ค่ะค่ะ ดอกไม
ดอกไม้ใบ้ไม้ส่วนมาก
ค่ะ
เพราะจริงๆเราก็มีการสังเกตว่าเออพวกนี้มันหอมนะนู่นนี่นั่นเราก็พัฒนาดอกไม้มาเรื่อยส่วนมากกลิ่นมันก็จะเป็น กลิ่นของต้นไม้ หลายคน
เป็นกลิ่นของพืชของดอกไม้จากไม้หอมเพราะจากธรรมชาติแบบนี้ใช่ไหมคะ
ของพืชถูกต้อง ใช่ มีทั้งไม้หอมใช่ค่ะไม้หอมกำยะอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยมีส่วนผสมหลายคนไม่ทราบว่าจริงๆกะ
ค่ะ
ส่วนหลายส่วนของต้นไม้เนี่ยถูกนำมาทำเป็นน้ำหอมด้วยอย่าง sandalwood หรือว่าอย่าง conifer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ หลายคนพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนาะ ก็มีการพูดถึง กลิ่น ทั้งกลิ่นอาหารหรือว่าอย่างที่บินบอกกลิ่นไอดินกลิ่นหลังฝนตกกลิ่นทะเล
ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวนี้เขาสังเคราะห์ไปได้ถึงสังเคราะห์กลิ่นไปได้ถึงแบบกลิ่นทะเลอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆที่พี่หยุนว่าจริงๆอะบอกอย่างกลิ่นไอดินเนี่ยก็ไม่ใช่กลิ่นของดินแต่เป็นกลิ่นของแบคทีเรียถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะมันก็คือกลิ่นของหลายๆอย่างผสมกัน
ค่ะ
มันไม่ใช่กลิ่นอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเช่นกลิ่นทะเลเองมันก็เป็นกลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นของทะเลแต่มันเป็นกลิ่นอะไรเอ่ยกลิ่นของน้ำทะเลที่มีส่วนประกอบตรงนั้นตรงนี้หลายสิ่งผสมกันมันก็คือการผสมกลิ่นให้ได้ออกมาคล้ายคลึงกับกลิ่นของธรรมชาติเพราะฉะนั้นในวงการน้ำหอมมันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
จากกลิ่น basic จากกลิ่นน้ำกุหลาบอย่างเดียวก็เป็น base note middle note lasting note ก็คือมีทั้งกลิ่นส้มกลิ่นกุหลาบมีการผสมกลิ่นให้เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มันจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็ ค้นพบว่าจริงๆมันมีกลิ่นอย่างอื่นให้เสพ อย่างเช่นกลิ่นดินเป็นต้นกลิ่นฝนเป็นต้น
ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่หน้าฝนแต่แบบอยู่ดีๆแล้วก็แบบว่าอุ๊ยอยากได้บรรยากาศแบบฝนตกอะอยู่ในห้องอะอยากได้กลิ่นดินจังเลยแบบเนี้ยค่ะ
อยาก อ๋อถูกต้อง อืม ใช่อย่างเราอยู่ในเมืองเงี้ยไม่ค่อยได้กลิ่นดินไม่ค่อยได้กลิ่นฝนใช่ก็ไปเลยค่ะมีทั้งเทียนกลิ่นฝน
อาจจะโหยหา ธรรมชาติ
ใช่ไหมมีสเปรย์
อ๋อค่ะ
room spray หรือว่าสเปรย์ฉีดห้องแล้วก็มีน้ำหอมแต่ว่า เรื่องของกลิ่นที่มันต่างอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่ขายดีตลอดเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างถือว่าแปลกเราเรียกเขาว่าตลาด niche ก็คือ niche คือแปลว่าแปลกหรือว่า หายาก
เฉพาะกลุ่ม
เฉพาะกลุ่มใช่แล้วมันก็มีน้ำหอมที่เป็นแบรนด์ต่างประเทศหลายแบรนด์ที่ทำเป็น
ค่ะ
atelier หรือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นสตูดิโอที่เป็น perfume โดยเฉพาะคือขายแต่น้ำหอม
อืมค่ะ
ที่เราคุ้นเคยกันก็จะเป็นส่วนมากจะเป็น พวกแบรนด์เครื่องสำอางที่มีน้ำหอมด้วย
ค่ะ
หลายแบรนด์เลยทีเดียวหรือว่าน้ำหอมเฉยๆถ้าคนไทยก็จะคุ้นชินกับแบรนด์ atelier อย่างเช่นพวก Byredo Labido หรือว่า พวก Jean Paul Gaultier อะไรอย่างเงี้ยคือมันเริ่มมาจากการที่เขาเป็นแบรนด์แฟชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วยี่ห้อเมืองไทยเนี่ยก็มีหลายยี่ห้อที่เดี๋ยวนี้มันมีการผลิตเรือนน้ำหอมหรือว่าแบรนด์ที่ทำเฉพาะน้ำหอมสกัดโดยส่วนสกัดส่วนพืชหรือว่ากลิ่นเนี่ยเน้นของในพื้นที่เป็นหลัก
กลิ่นแบบไทยๆกลิ่นดอกไม้นะคะดอกมะลิ
ใช่อย่างเช่น Butterfly
ค่ะ
ใครเดินห้างพวกเครือเซ็นทรัลจะเจอ บูธ Butterfly ก็คือเป็นน้ำหอมยี่ห้อแบรนด์ไทย
ค่ะ
ที่ทำกลิ่นจากกลิ่นไทยๆก็มีก็คือจากวัสดุไม่ใช่วัสดุ material ธรรมชาติที่หาได้ในเมืองไทย แล้วก็มีแบรนด์ลูกอย่างเช่นมิดก็คือเป็นแบรนด์ของไอ้นี่อีกทีของ
ค่ะ
Butterfly มีหลายแบรนด์เลยนะคะจริงๆแล้วที่สำคัญเขาก็ทำพวกกลิ่นแปลกๆขึ้นมาเหมือนกัน อย่างเช่น กลิ่นฝนตก กลิ่นไอดิน
อืม
ถ้าเป็นแบรนด์ที่ niche หน่อยที่ หลายคนอาจจะรู้จักก็ได้คือ Maison Majolica มันเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่มีซีรีส์ที่ชื่อว่า Replica Replica แปลว่าของเลียนแบบ
ค่ะ
ซึ่งซีรีส์นี้น่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ตัว Replica เนี่ยเป็นของเลียนแบบ แปลว่าเขาตั้งใจทำน้ำหอมเลียนแบบกลิ่นต่างๆ และในซีรีส์นี้ก็มีหลายแบบแบบพี่หยุน กลิ่นดินก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
กลิ่นดินเฉยๆนะ แล้วก็ after the rain ก็คือกลิ่นฝน
ค่ะ หลังฝนตก
กลิ่นอะไรก็ได้ตามหลังฝนตก มี walk on the beach ก็คือกลิ่นที่แบบเราได้กลิ่นตอนเวลาเดินบน
ค่ะ ชายหาด
ชายหาด
อืมค่ะ
มีกลิ่น jungle ก็คือกลิ่นป่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีกลิ่น jazz club
ค่ะ
ก็คือกลิ่นที่ได้แล้วมันได้กลิ่นแล้วจะนึกถึงบรรยากาศใน jazz club ก็แสดงว่าต้องมีกลิ่นแอลกอฮอล์อ้วนๆมีกลิ่น นึกออกใช่ไหมคะ คือกลิ่นที่ผสมออกมาแล้วให้นึกถึงบรรยากาศนั้น
ค่ะ อาจจะต้อง เปิดเพลงแจ๊สอยู่ที่บ้านูแล้วก็ฉีด
ถ ก ถูกไม่ยังไม่เหมือนยังไม่หมดนะ
น้ำหอม
มีกลิ่น bubble bath ก็คือกลิ่นการอาบน้ำแช่อ่างแบบมีฟอง เฮ้ย ก็คือใช่
โดยที่ไม่ต้องอาบน้ำ
โดยที่ไม่ต้องอาบน้ำ มีกลิ่น bubble bath แล้วก็มีพวกกลิ่น อันนี้ชอบมาก barber shop กลิ่นร้านตัดผมค่ะพี่หยุน
มันจะเป็นยังไงนะกลิ่นร้านตัดผมเพราะว่าแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ก็ ใช่แต่ว่าร้านตัดผมแบบ traditional ค่ะ เหมือนร้านตัดผมผู้ชายอะ ร้านสมัยเก่านึกออกปะมันจะมีกลิ่นความเป็น menthol แบบ fresh fresh นิดนึง แต่ก็มีกลิ่นน้ำยาที่เขาแช่พวก มีดโกนอะไรอย่างเงี้ยมัน mix mix มาการรวมกันแล้วให้เป็นกลิ่นที่ให้นึกถึงบรรยากาศแบบนั้น
ค่ะ
กลิ่นที่จะได้กลิ่นในร้านแบบนั้น ยังไม่หมดค่ะ มีกลิ่น fireplace fireplace ที่แปลว่า เตาไฟอะค่ะ เตาผิงอะ
กลิ่นควันอะไรพวกนี้เหรอคะ
เอ้า แต่ว่าในหน้าหนาวที่เมืองนอกเวลาเปิด fireplace มันก็มีกลิ่นพวก เขาเรียกว่ากลิ่นไม้สนกลิ่นกำยานอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นอุ่นๆ
อ๋อ ไม้
ใช่
กลิ่นจากฟืน
ใช่ค่ะกลิ่นจากฟืนกลิ่นจากอิฐที่ทำเตาไฟเตาผิงอย่างเงี้ย มันก็น่าสนใจเพราะนั้นทั้งแบรนด์เนี่ย เขาถึงตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่าซีรีส์ Replica หรือที่แปลว่าของเลียนแบบหรือของลอกเลียนแบบ หรือว่าของจำลองอย่างเงี้ยค่ะเหมือนยานอพอลโลที่ตั้งอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาด้านท้องฟ้าจำลองกรุงเทพเนี่ยเราก็เรียกว่า Replica ของยาน ที่ได้รับมอบมาจาก
สถานทูตอเมริกา
สถานทูตอเมริกาก็คือ
ค่ะ
Replica ก็คือของจำลองของเลียนแบบ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเป็นการสังเคราะห์กลิ่นแล้วรวมกลิ่นต่างๆให้ส่งถึงบรรยากาศพอพูดเรื่องกลิ่นและบรรยากาศเนี่ย เพราะว่าเราเคยพูดกันเสมอว่ามันส่งผลต่ออารมณ์ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วกลิ่นแล้วมนุษย์เนี่ยนะคะมีส่วนที่เราเรียกว่า olfactory lobe เนี่ยใหญ่มากเป็นส่วนหนึ่งของสมองส่วนหน้าเรียก olfactory ก็คือส่วนที่ดูแลเรื่องของการ ดูแลเรื่องกลิ่นการได้กลิ่นได้รู้รสอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง ส่วนนี้อยู่ใกล้กันกับส่วนที่เป็นส่วนความทรงจำของมนุษย์
ค่ะ
เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยมี five sensories คือมีสัมผัสทั้ง5ใครที่เคยมาศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษามาที่ชั้น 7 ชีวิตพิศวง Miracle of Life จะได้เรียนรู้ถึงสัมผัสทั้ง 5 การใช้สัมผัส ทางผิวหนัง การสัมผัส
ค่ะ
มองเห็นด้วยตา
ใช่ค่ะได้กลิ่น
จมูกได้กลิ่นอะไรคะ
ค่ะ หูค่ะ
หูได้ยิน
ค่ะ
แล้วก็
ลิ้น
ลิ้นรับรส
ค่ะ
ก็คือ sense five sensories ก็คือสัมผัสของมนุษย์ทั้ง 5 ก็ถ้ามาฉันก็อย่าลืมแวะมาที่ชั้น 7 มาเรียนรู้กัน รับรู้ ส่วนประสาทสัมผัสของมนุษย์ได้ในส่วนของชั้น 7 ชีวิตพิศวง Miracle of Life ทีนี้แต่เขามี study หรือว่ามีวิจัยออกมานานแล้วด้วยค่ะว่ายืนยันว่ามนุษย์เนี่ย สิ่งที่เกี่ยวโยงกับความทรงจำชัด แน่นที่สุดคือ ความทรงจำของเรื่องกลิ่นค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่อง sensory ทั้ง 5 หรือว่าสัมผัสทั้ง 5 เนี่ย มนุษย์เนี่ยจำได้ดีที่สุดคือกลิ่น
อาจจะเห็นได้บางคนติดหมอนหมอนเน่า
หมอนเน่า พี่เห็นติดเปล่า
ผ้าเน่าไม่ค่ะ
<laughs> ติดนะ มีนะ เคยมีนะ เคยมีเสื้อที่ดม เสื้อแฟนอย่างเงี้ย
ซักก็ไม่ได้หลานมี
ซักไม่ได้ซักกลิ่นเปลี่ยน
ผ้าประจำ ค่ะ
กลิ่นเปลี่ยนแล้วเป็นไงเอ่ยหงุดหงิด นอนไม่หลับไม่ได้ดม เพราะว่ามันมีความทรงจำเกี่ยวข้องด้วย ความทรงจำที่ว่าก็คือความรู้สึก นี่ต้องย้อนนิดนึงหลายคนงง เอ๊ะ เดี๋ยวบอกว่าได้กลิ่น แล้วก็ความทรงจำ แล้วก็ความรู้สึกมันยังไง จริงๆแล้วเนี่ย การวิจัยทาง neurology หรือว่าวิจัยทางพวก เขาเรียกว่าทางสมองอะค่ะ เขาบอกออกมาตั้งนานแล้วนะสักพักแล้วว่ามนุษย์เราเนี่ยจดจำความทรงจำเนี่ยมัน bias bias แปลว่าไม่เที่ยงตรงไม่เที่ยงแท้เสมอไป เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราจำได้ที่เราคิดว่าเราจำได้ว่าเราเคยใส่เสื้อสีเหลืองเมื่อวันอังคาร2ปีที่แล้วที่เป็นวันวาเลนไทน์อาจจะไม่ใช่สีเหลืองก็ได้เพราะมนุษย์เราเนี่ย ความทรงจำเนี่ยถูกแทรกแซงด้วยความรู้สึกค่ะพี่ยุนสิ่งที่เราจำดีที่สุดคือความรู้สึกแล้วก็กลิ่น
อืม
อ่ะแต่ความรู้สึกเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ
sensory เนาะความรู้สึกที่ว่าไม่ใช่ร้อนหนาวนะคะความรู้สึกที่ว่าคือความรู้สึกสุขทุกข์ค่ะพี่ยุน
ค่ะ
สุขทุกข์เสียใจดีใจตกใจเครียดเหนื่อยอะไรเงี้ยคือความรู้สึกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันส่งผล สามารถแทรกแซงต่อประสบการณ์ของเราได้ จำได้ไหมเราจะจำทุกอย่างไม่ได้หรอกจำได้แค่อะไรที่มัน มีพีคของอารมณ์เช่นจำได้ว่าเคยเสียใจมากๆอกหักครั้งแรกจำได้ดี ใช่ไหมอกหักครั้งที่สองอาจจะจำได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าครั้งแรกเจ็บหนักมากกว่า รายละเอียดมาเยอะกว่า ตอนที่มีความรักครั้งแรกเขาถึงบอกว่าความรักครั้งแรกเราไม่ลืม เพราะอะไรเอ่ยอารมณ์มันพีคมากกว่า บางทีไอ้เรื่องราวที่เราจำรายละเอียดอ่ะมันอาจจะไม่ตรงเสมอไปแต่เราจำได้คร่าวๆแล้วสมองของเราเนี่ยก็จะเติมให้ค่ะ เติมให้ว่าบรรยากาศมันประมาณนั้นนี้ based on หรือว่าบนพื้นฐานของความรู้สึกที่เราจำได้เขาถึงบอกว่าคนเราอะ
อืม
ทำให้ใครรู้สึกยังไงอะจำได้ไม่ลืม เรารู้สึกยังไงกับคนคนนั้นเนี่ยเราจะจำได้ไม่ลืม เขาทำอะไรไม่รู้แหละแต่เรารู้ว่าคนคนนี้เรามีปฏิสัมพันธ์อันดีเราจะจำได้ว่าเป็นว่าดีว่าบวก ถ้าปฏิสัมพันธ์ไม่ดีหรือความรู้สึกไม่ดีเราจะจำได้ว่ากับคนนี้เราลบ
อืมค่ะ
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้น มันเลยกลายเป็นว่าการได้กลิ่นเนี่ยโดยเฉพาะการได้กลิ่นอะไรที่เราเคยได้กลิ่นมาก่อนแล้ว มัน signify หรือว่าส่งคลื่นไปเขาเรียกว่าส่งไปยังสมองส่วนกลางแล้วไปดึงเอาความทรงจำเกี่ยวกับบรรยากาศนั้นกลับมามันจึงมีผลต่ออารมณ์ด้วย เช่นถ้าสมมติเราเคยมีประสบการณ์ที่ดีสมมตินะคะเรานึกภาพเราไปเที่ยวเขาใหญ่ตอนหน้าฝน นั่งออกมาจากแคมป์มองดูโอ้ยบรรยากาศดีตื่นเช้ามานกร้องจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอาจจะไปกับแฟนอาจจะไปกับเพื่อนแล้วก็มองไปได้กลิ่นฝนกลิ่นดินมันผ่อนคลายมันเป็นความรู้สึกที่ดี
ใช่ค่ะ
เราก็จำได้ พอมาได้กลิ่นนั้นอีกทีหนึ่งสมองเราเลยค่ะพี่หยุนมันจะ strongly tie หรือว่าเรียกว่าเชื่อมโยงกันอย่างรุนแรงนะ ไปถึงเหตุการณ์นั้น
ก็จะนึกถึงอาจจะแบบกลับมาแล้วแต่ว่าบังเอิญได้กลิ่นดิน
ใช่ก็
ในบรรยากาศเหมือนวันนั้นได้กลิ่นเหมือนวันนั้น
จำได้
ก็จะนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นเลย
ก็จะนึกถึงความรู้สึก
นึกถึงความรู้สึกของวันนั้นว่าเรารู้สึกยังไง
ใช่ บางทีเราอาจจะนึกถึงเหตุการณ์วันนั้น แต่ว่าหลายครั้งนะคะ เราอาจเคยได้กลิ่นดินเนี่ยมาแล้ว 20 ครั้ง เราไม่ได้นึกถึงทั้ง 20 ครั้ง แต่เราจำได้ว่าเราจำได้ว่าได้กลิ่นดินแล้วรู้สึกผ่อนคลายจัง เพราะว่าเราเคยมีความรู้สึกผ่อนคลาย associate กับกลิ่นนั้นมาก่อน
อืม อย่างงี้ถ้าสมมุติว่าเราเคยได้กลิ่นดินจากธรรมชาติแล้วเราไปซื้อน้ำหอมที่เป็นกลิ่นดินมาเนี่ยไอ้น้ำหอมที่สังเคราะห์มาแบบเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้ไหมคะ
อืม ก็สังเกตไหมคะว่าบางทีเราจุดเทียนแล้วเราก็รู้สึกผ่อนคลาย ฉีดน้ำหอมบางทีก็รู้สึกดีขึ้นมีผลมันมีผลต่ออารมณ์
เนาะ ก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะว่าอย่าลืมว่ากลิ่นก็เกี่ยวอย่าลืมว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
olfactory nerve เนี่ยก็คือเป็น nerve ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็อีกอย่างเลยว่าที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความทรงจำเกี่ยวกับกลิ่นเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความทรงจำเนี่ยถูกเก็บในรูปแบบของอารมณ์ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นจำได้ไหมคะบางที
ค่ะ
เวลาเราแบบว่าเขาเรียกอะไรได้กลิ่นอะไรเปรี้ยวๆน้ำลายสอ
ใช่ค่ะบางทีเราได้กลิ่นอาหารเรารู้เลยว่า
<laughs> เออว่าอร่อย
อาหารชนิดนั้นเนี่ยคือเมนูโปรดของเรานะ
มันอร่อยแล้วอยากทันทีเลยนะ อยากกินทันทีเลยได้กลิ่นอะไรทอดๆอ่ะอยากทันที
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรามีความทรงจำที่ดีกับอาหารนั้น แล้วก็อยากกินด้วยมัน appetizing
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเรื่องของกลิ่นเนี่ยว่าเล่นไม่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องกลิ่นไอดินเองก็เหมือนกัน เห็นไหมคะแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ เรื่องย่อยๆ เรื่องที่เราไม่ได้สนใจอ่ะ
ค่ะ
มันก็มีประโยชน์ มันก็คือสืบเนื่องต่อกันไปหลาย ๆ เรื่องในชีวิตประจำวัน เนี่ยได้นอกจากจะได้ตอบคำถามเลยว่าไอ้กลิ่นไอดินที่เราได้กลิ่นเนี่ยตกลงมันกลิ่นดินจริงไหม
ใช่ค่ะ
ก็ทราบแล้วว่าเป็นกลิ่นของสปอร์ของแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทราบด้วยว่ามีประโยชน์ด้วยนะ
ก็ได้ความรู้ ใช่ค่ะ
ช่วยให้เกิดอะไรเกิดให้สัตว์ตัวเล็กๆขึ้นมากระจายสปอร์ต่อไปแถมนั้นขึ้นมาเพื่อทำการย่อยเศษซากใบไม้ดินใบไม้ดอกไม้ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของน้ำหอม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการ associate ความรู้เรื่องกับการรับรู้กลิ่นของเราด้วย
ค่ะพูดถึงเรื่องกลิ่นเนี่ยขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ได้เลย
คือในนิทรรศการที่เราได้เคยไปจัดแสดงนะคะในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะที่
อืม
Impact Arena เมืองทองธานีนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์วิทยาศาสตร์
ค่ะ
แห่งชาตินะคะ ปีนี้นะคะที่ผ่านมาเราก็มีการ ทำนิทรรศการนะคะสู่โลกโปรตีนแห่งอนาคต ซึ่งในนิทรรศการตอนนี้เราย้ายมาที่อาคาร 4 ชั้น 1 แล้วนะคะจัดแสดงเป็นบางส่วนให้เนื่องจากพื้นที่เรามีจำกัดนะคะ เขามี กลิ่นตัวอย่างอาหารด้วยนะคะ
อ่า
เพื่อให้แบบ เด็กๆอะค่ะที่มาเรียนรู้ผ่านนิทรรศการของเรานะคะได้ทดลองว่าพอบีบขวดนะคะขึ้นมาแล้วจะมีกลิ่นซึ่งจะเป็นกลิ่นสังเคราะห์กลิ่นต่างๆค่ะแล้วให้เด็กทายว่ากลิ่นนั้นคือกลิ่นอะไรซึ่งจะสังเกตพี่ไปลองเทสมาแล้วค่ะ
อืม
ซึ่ง จะสังเกตได้เลยว่ากลิ่นแต่ละอย่างมีกลิ่นเฉพาะจริงๆ
ใช่
คือเราไปบีบบางขวดมานะคะพอกลิ่นขึ้นมาเนี่ยเรารู้เลยว่าเนี่ยคือช็อกโกแลต
ใช
เรารู้เล่ยว่าเนี่ยคือสตรอเบอรี่นะคะตามประสบการณ์ที่เราเคยมีนะคะแต่นั่นก็คือเป็นกลิ่นสังเคราะห์นะคะมีกลิ่นบาร์บีคิวแบบนี้ค่ะเขาจะมีรูปแบบนิทรรศการของเรานะคะคุณฟังก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเตาปิ้งย่างนะคะจัดแสดงอยู่นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของกลิ่นนะคะที่เราให้ความรู้อยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เรื่องของโปรตีนทางเลือกนะคะในอนาคตคือไม่ใช่แค่เฉพาะเนื้อสัตว์นะคะอาจจะมีโปรตีนจาก
อืม
แมลงนะคะโปรตีนจากพืชนะคะอันนี้ก็เข้ามา ศึกษาหาความรู้ได้นะคะรวม่ทั้งมาลองมาเทสกลิ่นก็ได้มาดูว่าจมูกของเรานะคะยังได้กลิ่นอยู่
ใช อ่า ดีอยู่ไหมอืมจะได้ตรวจโควิดหรือเปล่า
แล้วยังจำแนกได้อยู่หรือเปล่านะคะว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรนะคะ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไปเรื่องของ sensory ทั้ง 5 ของมนุษย์ก็ยังมาดูได้ที่ชั้น 7 เนาะชั้น 7 นิทรรศการพิศวง The Miracle of Life ของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมาเที่ยวแล้วบอกเรานิดนึงนะคะว่าไปลองทดลองแล้วนะคะเราได้กลิ่นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ
อืม
ก็ feedback มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะก็วันนี้ก็ถือว่าได้รับสาระความรู้มากมายเลยนะคะในเรื่องของกลิ่นแล้วก็เรื่องของความรู้สึกนะคะแล้วก็รวมถึงเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาได้ทาง www.sciplanet.org ค่ะ Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ Spotify Google Podcast Teach and Talk สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน SCE The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.